มีน้องเต่าด้วยนะคะ เดี๋ยวลองตามเข้าไปดูกันนะคะว่า สวนอรุณบูรพาเป็นยังไงบ้าง บรรยากาศข้างใน ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าไปในสวนนะคะ ก็จะมีต้นเงาะ กำลังติดลูก สมกับจะเป็นสวนนะคะเนี่ย อ่า มีต้นทุเรียนด้วยค่ะ มีต้นทุเรียน ต้นทุเรียนนะคะ กำลังติดลูก แต่อาจจะยังเก็บไม่ได้เพราะลูกยังไม่ ไม่ใหญ่พอ อ่า เงาะกำลังจะได้เก็บแล้วค่ะ เริ่มออกสีแดงๆละ แต่ก็ยังเก็บไม่ได้นะคะ ตอนนี้ เยอะแยะเลยค่ะ โอ้ นี่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งของสวนอรุณบูรพานะคะ ให้เด็กๆได้ขึ้นไปยืนถ่ายรูป ชิลๆกัน นั่งเล่น พื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็น ปลูกต้นทุเรียน แล้วก็มีเงาะแซมบ้างนะคะ บรรยากาศสบายๆ ร่มรื่นค่ะ เหมาะมานั่งทานกาแฟทานขนม เบเกอรี่ ชิลๆกัน เรามาถึงโซนทานกาแฟ ขนมเบเกอรี่ บรรยากาศน่ารักค่ะ สบายๆ โอเพ่น ชมทุเรียนชมเงาะ จิบกาแฟเบาๆร้านจันทรโภชนา ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะ ถ้ามาเที่ยวเมืองจันทบุรีแล้ว ก็อยากให้มาลองชิมดู หมูชมวงอร่อยค่ะสำหรับร้านนี้ แล้วก็ผัดไทยเส้นจันทร์ปูนะคะ ยังไงแล้วก็ลองมาชิมดูกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านแล้วค่ะ หน้าร้านลักษณะนี้เมนูขึ้นชื่อตอนมาทานที่ร้านจันทรโภชนานะคะ ก็คือหมูชมวง ต่อด้วยเส้นจันทร์ผัดปูนะคะ อืม เส้นเหนียวนุ่ม แล้วก็มีปูกรอบ ต้องลองมาชิมกันนะคะ ร้านจันทรโภชนา ลูกค้าเขาเยอะมากเลยค่ะ อีกหนึ่งเมนูนะคะ ถั่วฝักยาวผัดกะปิกุ้ง หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงสิ่งที่รอคอยนะคะ ทุเรียนเมืองจันทบุรี มีเยอะมากเลยค่ะ หลากหลายร้านให้เลือก เยอะแยะไปหมด อยู่ที่ความสะดวกเลยค่ะ จะเลือกร้านไหนก็ได้นะคะ มีทั้งทุเรียน สละ เงาะ เงาะโรงเรียนนะคะ แล้วก็ต่อด้วย มังคุด
สามร้อยสิบบาทเนาะ ใช่ค่ะ
วันนี้เรามาทานทุเรียนถึงจันทบุรี นี่ แม่ค้าปอกเก่งมากเลยค่ะ
ดูนู่นดิเอานะ
อืม
อ๋อเนี่ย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 ลูกเรา
เรามาลุ้นกันว่าเนื้อทุเรียน
ร้าน ร้านร้าน ร้านมณีช็อป
อย่าลืมนะคะ
ใช่ไหมคะ
มาจันทบุรีก็ลองมาแวะร้านน้องมิว ตอนนี้น้องกำลังแกะทุเรียนให้เราอยู่
มณีช็อปใช่ไหมคะ
ร้านน้องมิว ที่นี่ดีมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเรา
แกะใส่กล่อง
ชิมเลยนะ
อืม
ชิมดูเลยว่าหวานไหม
หน้าตาน่าทานมาก
สามขอชิมหน่อยโอ้สวยงามสวยงามสวยงาม
โอ้ ทุเรียนเนื้อสวยมากเลยค่ะ สมใจแล้วค่ะวันนี้ ตอนนี้เรามาเที่ยวนาเกลือกันนะคะ เจอร้านกาแฟ น่ารักมากเลยค่ะ ชื่อร้านเลเกลือคาเฟ่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่าข้างในจะเป็นยังไง
ไปที่สิบหกได้แล้วค่ะ